กรณีของพี่อ้วนภูมิธรรมกับท่านทวีสอดส่องนะครับที่ถูกศาลรัฐธรรมนูญนะครับ พิจารณาที่จะพิจารณาคดีเรื่องการที่เป็นรัฐมนตรีแล้วก็ดำเนินการเรื่องฮั๊วสวนะครับ ก็ต้องบอกว่านะครับท่านก็ทำตามหน้าที่นะครับของรัฐมนตรีที่ติดตามคดี ถ้าถามว่าเรื่องพวกนี้เป็นการทำเกินกว่าหน้าที่และเลยจริยธรรมเนี่ย ก็เรียกว่าไม่ต้องทำอะไรกันแล้วเกี่ยวกับเรื่องฮั๊วสวนะครับเรื่องนี้ก็คงต้องฝากทนายอั๋น กระทุ้งหรือเป็นกระบอกเสียงให้ด้วยนะครับหรือกระทั่งจะให้ช่วยเหลืออะไรก็อาจจะอยากจะช่วยอ่ะแต่ ผมก็เดี๋ยวไปติดต่อก็หาว่าไปเกาะกระแสแต่เรื่องนี้ ไม่ใช่เพราะว่าเรื่องมาถึงตัวพี่อ้วนหรืออะไรนะ จริงๆเราก็สนับสนุนให้ดำเนินการเรื่องฮั๊วสวพวกนี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าสวน้ำเงินเนี่ย เป็นบ่อเกิดของเขาเรียกอะไรอะ ความชั่วร้ายอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์กรอิสระต่างๆที่ตัดสินอย่างไม่เป็นธรรมนะครับค้านสายตาหลายๆอย่าง นะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าถามว่าท้ายที่สุดถ้าพี่อ้วนโดน จนถึงตัดสินคดีว่าผิดตามคำวินิจฉัยเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่เป็นอะไรครับท่านก็ถูกตัดสิน ตลอดชีวิตซึ่งท่านก็อายุเยอะแล้วนะครับ อย่างที่ท่านบอกครับพี่อ้วนเข้ามาแบบกามิกาเซ่ แลกเป็นแลกครับชี้ให้เห็น มันน่าแปลกใจที่ยังมีคนจำนวนหนึ่งในประเทศไทยที่ยังมองไม่เห็น เรื่องความเลวร้ายของระบบฮั๊วสวนี้ ซึ่งคนกลุ่มหนึ่งในนั้นเนี่ยดันเป็นกลุ่มคนที่อ้างว่าตัวเองเนี่ย หลังตรงกว่าใครอย่างส้มด้วยซ้ำน่าแปลกใจนะครับเรื่องนี้เห็นได้หลายอย่าง จากกรณีนี้ ฮั๊วสวเลวร้ายกว่าประเทศเลวร้าย ทำความเลวร้ายให้กับประเทศยิ่งกว่าสิ่งอื่นใด ฝากไว้ครับสำหรับใครก็ตามที่คิดว่าตัวเองนั้น หลังตรงกว่าใครต่อต้านการทุจริตต่างๆฮั๊วสวคุณเงียบทำไมครับ